สวัสดีครับทุกคนเข้าสู่ SAMSAMTHAILAND ของเรานะครับวันนี้เราก็นำสาระดีๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณครับกินเผ็ดมีเฮ กินพริกมาทั้งชีวิตแต่เอกตอไม่เคยรู้เรื่องนี้ประโยชน์เพียบ พริกเป็นหนึ่งในอาหารที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกในเอเชียนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยพริกไม่ได้ใช้เป็นเครื่องเทศเท่านั้น ในอาหารประเทศไทยพริกยังนำไปแปรรูปเป็นอาหารจานอร่อยได้มากมายนะครับ คุณรู้เกี่ยวกับผลที่น่าอึ้งของพริกหรือไม่ กินพริกอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพ เราขอเชิญคุณเรียนรู้ผ่านวิดีโอต่อไปนี้นะครับ
ด้วยฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังวิตามินซีมีความสำคัญต่อการรักษานะครับ บาดแผลและการทำงานของภูมิคุ้มกัน วิตามิน B6 มีหน้าที่ในการเผาผลาญพลังงาน วิตามิน A ถูกแปลลงมาจากสารเบต้าแคโรทีนที่พบในพริกนะครับ วิตามิน K จำเป็นสำหรับการแข็งตัวของเลือดและกระดูกและไตที่แข็งแรง โฟเลตเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงที่แข็งแรงนะครับ นอกจากนี้พริกยังเป็นแหล่งของแร่ธาตุที่จำเป็นเช่นโพแทสเซียมทองแดง เป็นต้นในพริกยังมีสารประกอบทางชีวภาพจากพืช2ชนิดได้แก่แคปไซซิน และแคโรทีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแคปไซซินเป็นสารประกอบที่สร้างรสชาติเผ็ดของพริกและมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายนะครับ
ผลของพริกนะครับ กินพริกดีไหม ด้วยคุณค่าสารอาหารมากมายนะครับ พริกเป็นอาหารที่ควรเพิ่มในอาหารเพื่อสุขภาพของคุณ ด้วยปริมาณพริกที่พอเหมาะผลอันยอดเยี่ยมของพริกจะส่งผลดีต่อสุขภาพของคุณนะครับ
กินพริกช่วยอายุยืนนะครับ จากรายงานของสมาคมโรคหัวใจแห่งสหรัฐอเมริการะบุว่าการใส่พริกในอาหารอาจช่วยลดความเสี่ยงของการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งหรือโรคหัวใจและหลอดเลือดและยืดอายุขัยนะครับ รายงานดังกล่าวเปรียบเทียบบันทึกด้านสุขภาพและอาหารของผู้คนกว่า 570 หมื่นคนในสหรัฐอเมริกา อิตาลี จีน และอิหร่าน ผู้เข้าร่วมถูกจัดประเภทตามอาหารของผู้กินพริกบ่อย ไม่ค่อยกิน และไม่เคยกินนะครับ ผลที่รายงานโดยสมาคมหัวใจอเมริกันเกี่ยวกับการบริโภคพริกมีดังนี้นะครับ เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ค่อยได้กินหรือไม่เคยกินพริก การวิเคราะห์พบว่าผู้ที่กินพริกมี
ลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดลง 26% นะครับ อัตราการเสียชีวิตจากมะเร็งลดลง 23% นะครับ อัตราการเสียชีวิตจากสาเหตุอื่นลดลงประมาณ 25% นะครับ การศึกษาอื่นพิสูจน์ว่าคนที่กินพริกอย่างน้อย 4 ครั้งต่อสัปดาห์เป็นเวลา 8 ปี มีอัตราการเสียชีวิตต่ำกว่ากลุ่มที่แทบเป็นหรือไม่เคยตายอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ฤทธิ์ของพริก ช่วยป้องกันมะเร็งนะครับ พริกไม่เพียงแต่ใช้เพื่อเพิ่มรสชาติของอาหารเท่านั้น จากการศึกษาพบว่าพริกยังมีฤทธิ์ในการป้องกันมะเร็งอีกด้วย ในวารสารวิทยาศาสตร์ Molecules ปี 2016 นักวิจัยพบว่าแคปไซซิน สารประกอบที่พบในพริกที่อาจทำหน้าที่เป็นสารป้องกันมะเร็งนะครับ นอกจากนี้จากข้อมูลของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ส่วนประกอบแคปไซซินในพริกมีคุณสมบัติในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง และป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อโรค สารนี้ยังทำหน้าที่เป็นยาธรรมชาติสำหรับการควบคุมมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ ช่วยลดน้ำหนักและรักษาน้ำหนักนะครับ การลดน้ำหนักและการรักษาน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนั้นไม่ได้เป็นเพียงเพื่อความสวยงามเท่านั้น เพื่อสุขภาพที่ดีควรควบคุมน้ำหนักให้เหมาะสมนะครับ โรคอ้วนเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น โรคหัวใจและเบาหวาน แล้วพริกมีผลอย่างไร การศึกษาแสดงให้เห็นว่าแคปไซซินสามารถส่งเสริมการลดน้ำหนักได้นะครับ สารประกอบนี้ช่วยให้คุณลดความอยากอาหาร การวิจัยอื่นๆยังแสดงให้เห็นว่าพริกแดง 10 กรัมในมื้ออาหารช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมัน อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่การศึกษาทั้งหมดที่แสดงให้เห็นว่าการรับประทานพริกมีผลในการลดน้ำหนักนะครับ สาเหตุอาจมาจากการที่ปริมาณพริกในมื้ออาหารของเราน้อยเกินไปที่จะส่งผลที่เห็นได้ชัดเจน ในระยะสั้น ควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตที่มีสุขภาพดี คุณสามารถลดน้ำหนักได้อย่างสมบูรณ์หากคุณใส่พริกแดง หรืออาหารที่อุดมด้วยแคปไซซินนะครับ การรับประทานพริกช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดนะครับ การบริโภคพริกเป็นประจำสามารถเพิ่มการควบคุมระดับอินซูลินในเลือด นี่คือผลดีของพริกสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ดังนั้นผู้ที่รับประทานพริกในมื้ออาหารเป็นประจำจะมีความสามารถในการควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีกว่าผู้ที่ไม่รับประทานพริกถึง 60% นะครับ ผลของพริก ช่วยบรรเทาอาการปวดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แคปไซซินสามารถจับกับตัวรับความเจ็บปวดซึ่งเป็นปลายประสาทที่รับรู้ความเจ็บปวดนั่นเป็นเหตุผลที่คุณรู้สึกร้อนเมื่อกินพริกนะครับ การบริโภคพริกมากเกินไปสามารถลดความไวของตัวรับความเจ็บปวดได้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสรรพคุณของพริกอีกอย่างหนึ่งก็คือการบรรเทาอาการปวดได้ผลดี นอกจากนี้การศึกษายังแสดงให้เห็นว่าพริกแดงสามารถช่วยในการรักษาและปรับปรุงอาการเสียบท้องนะครับ อย่างไรก็ตามในการรักษาอาการเสียบท้องคุณควรปรึกษาแพทย์ของคุณ เนื่องจากอาการปวดกรดไหลย้อน 5 สัปดาห์แรกจะแย่ลงอาการต่างๆควรดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ดีต่อหัวใจและหลอดเลือดนะครับ พริกมีผลอย่างไรต่อสุขภาพของเรา ด้วยปริมาณโพแทสเซียมที่อุดมสมบูรณ์ รวมกับโฟเลตที่พบในพริกสามารถลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ โพแทสเซียมในพริกทำให้หลอดเลือดคลายตัวช่วยให้เลือดไหลเวียนในระบบไหลเวียนโลหิต นอกจากวิตามิน B9 แล้วพริกยังมีไรโบฟลาวินวิตามิน B2 และไนอาซินวิตามิน B3 สูงอีกด้วย ไรโบฟลาวินมีส่วนในการสลายไขมันไนอาซินช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย ด้วยปริมาณวิตามิน B คอมเพล็กซ์สูงพริกมีประโยชน์มากมายสำหรับหัวใจนะครับ ไม่เพียงแต่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจเท่านั้นพริกยังช่วยจำกัดหลอดเลือดอีกด้วยนะครับ กินพริกเยอะๆดีไหมนะครับ กินพริกเยอะๆดีไหม แคปไซซินในพริกมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายนะครับ อย่างไรก็ตามสารนี้ยังเป็นเหตุผลที่คุณไม่ควรกินพริกมากเกินไป การบริโภคแคปไซซินมากเกินไปอาจทำให้กระเพาะอาหารหรือลำไส้ระคายเคืองหรือเป็นแผลในปาก รายงานจากหอสมุดแพทยศาสตร์แห่งชาติสหรัฐรายงานว่าการบริโภคพริกแดงมากเกินไปอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงได้นะครับ การกินพริกมากเกินไปจะทำให้ระคายกระเพาะอาหารไม่ย่อยระคายเคืองในลำไส้ เมื่อเวลาผ่านไปอาจส่งผลร้ายแรงเช่นตับถูกทำลายและความดันโลหิตสูงนะครับ 2. กินพริกอย่างไรใสดีต่อสุขภาพนะครับ กินพริกอย่างไรให้สุขภาพดี ตามคำแนะนำของสมาคมโรคหัวใจแห่งสหรัฐอเมริกาคุณควรรับประทานพริกในปริมาณเล็กน้อยในอาหารเพื่อสุขภาพของคุณในแต่ละวัน คุณควรระวังอย่ากินพริกเกิน 15 กรัมต่อวันนะครับ พริกจำนวนเล็กน้อยจะไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพเช่นเดียวกับวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี กล่าวอีกนัยหนึ่ง การกินพริกให้มากขึ้นไม่ได้มีประสิทธิภาพมากปัจจัยว่าการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพทุกวันนะครับ ใครบ้างที่ไม่ควรกินพริกนะครับ ด้วยผลดีของพริก เรามีเหตุผลมากขึ้นที่จะรวมอาหารนี้ไว้ในมื้ออาหารประจำวันของเรา อย่างไรก็ตาม พริกไม่ใช่สำหรับทุกคน หากคุณมีปัญหาสุขภาพดังต่อไปนี้ คุณไม่ควรรับประทานพริก ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ได้แก่ โรคกระเพาะเรื้อรัง แผลในกระเพาะอาหาร เมื่ออธิบายถึงสิ่งนี้ พริกขี้หนูสามารถนำไปสู่อาการบวมน้ำของเยื่อเมือก เพิ่มการเคลื่อนไหวของกระเพาะอาหาร ส่งผลต่อการฟื้นตัวของการทำงานของระบบย่อยอาหาร ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับถุงน้ำดี เช่น นิ่ว ถุงน้ำดีอักเสบเรื้อรัง การรับประทานพริกสามารถกระตุ้นกรดในกระเพาะอาหารและส่งผลเสียต่อถุงน้ำดีได้ ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ ความดันโลหิต หลอดลม สารแคปไซซินในพริกช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นนะครับ สำหรับผู้ที่เป็นโรคข้างต้น ใจสั่นง่าย นำไปสู่ภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ผู้ที่มีปัญหาเรื่องริดสีดวงทวารหรือท้องผูกนะครับ ผู้ที่มีตาแดงเคอโรไทติส สตรีที่ให้นมบุตรควรจำกัดการรับประทานพริกเช่นกัน เนื่องจากอาจส่งผลต่อน้ำนมแม่ได้นะครับ